พาชมพู่ไปตายตาพลก็ต้องแก้ให้ได้ว่าผมไม่ได้พาครับผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำอะไรก็ว่ากันไป นะศาลตัดสินบอกว่าตาพลบอกว่าเมียโทรศัพท์มาบอกหลานหายตาพลก็ต้องไปแก้เป็นยังไงแต่เวลาแก้ตัวเนี่ยตาพลอย่าลืมนะก็ต้องไปดูในศาลชั้นต้นว่าคุณพูดยังไงถ้าตอนในศาลชั้นต้นคุณพูดอย่าง พอมาศาลอุทธรณ์พูดอย่างเนี่ยคุณยิ่งแพ้ไปใหญ่เขาเนี่ยประหารแน่ผมบอกเลยนะประหารชีวิตแน่ ถ้าพูดกลับไปกลับมาชั้นตำรวจพูดอย่างออกทีวีพูดอย่างในในในห้องพิจารณาพูดอย่างมาพอศาลจำคุกออกพอแพ้ไปแล้วอ้างเหตุผลอีกอย่างถ้าแบบนี้ตาพลติดคุกประหารแน่ เพราะนั้นก็ต้องระวังอันนี้ด้วยความห่วงใยเพราะนั้นเนี่ย เอฟ ซี ตาพลเนี่ย เอฟ ซี นางแตนเนี่ยที่มาฟังผมเนี่ยคุณเอาสิ่งที่ผมพูดไปแล้วกลับไปคิดผมไม่ได้มานั่งเหยียบย่ำอะไรคุณ คนก็ด่าคุณทั้งบ้านทั้งเมืองไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกเพราะว่าคุณเป็นคนศาลตัดสินว่าคุณทำเด็กตายแค่นั้นแหละ จุกรู อืม บางคนบอกไม่น่าให้ประกันตัวตาพลเลยอ่ะก็เป็นดุลพินิจของศาลนะเพราะตาพลเขาไม่ได้หลบหนี เขาก็ได้อ่าอืม อืม อืม นะครับอันนี้พูดตรงไปตรงมานะ นะครับแล้วก็เส้นผมเนี่ย ศาลก็บอกเส้นผมที่พบในรถตาพลกับที่พบที่ศพเนี่ยมันเป็นเส้นเดียวกันตาพลเป็นคนเอามีดไปตัด อืมตาพลก็ต้องต่อสู้ว่าหนึ่งเส้นผมมันคนละเส้น นะเส้นผมมันมีอยู่นานแล้ว นะอ่านะแล้วก็เสร็จแล้วก็การได้มาถึงเส้นผมไม่ชอบด้วยกฎหมายตอนตำรวจมาค้น ตาพลไม่อยู่ตำรวจเอาเอาเส้นผมมายัด กลั่นแกล้งใส่ร้ายตาพลอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าสิ่งที่ตาพลมาพูดออกรายการทีวีเนี่ยนะ นะกับที่พูดในศาลเนี่ยมันเหมือนกันหรือเปล่าผมไม่รู้ นะตาพลก็สู้ไปถ้าสู้ได้จะหลุดไงถ้าสู้ไม่ได้ตาพลก็ติดคุก และยิ่งพูดมากเท่าไหร่ก็มัดตัวเองไปนะตอนนี้แม่น้องชมพู่เนี่ยผมติดตามข่าวเขาจะอุทธรณ์ให้ประหารชีวิตนายชัยพล นะถามว่ามีโอกาสโดนประหารก็มี ถามว่ามีโอกาสยกฟ้องก็มีมันมีโอกาสพอๆกันหมดอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ย มีโอกาสโดนประหารชีวิตมีโอกาส ติดคุกยี่สิบปีมีโอกาส ยกฟ้องก็ได้ มีโอกาสติดคุกบางข้อหาก็ได้ คือมันมีทั้งหมดสี่อย่างศาลอุทธรณ์คดีตาพลนะเดี๋ยวจะหาว่าผมไม่ซ้ำเติมตาพลไม่เนี่ยผมชี้ช่องให้แล้วนะ ชี้ช่องให้ตาพลนะ ฟังดีๆครับเราตาพลกับนางแตนอย่าไปฟังเฉพาะไอ้พวก เอฟ ซี ที่ยกยอปอปั้นอย่างเดียวไอ้อย่างนั้นละชิบหาย นะชิบหายถ้าฟังแต่พวกยกยอต้องฟังอย่างพี่เดพูดเนี่ย ตาพลโดนศาลจำคุกศาลอุทธรณ์จะมีคำพิพากษาออกมาสี่แบบ สี่แบบนะหนึ่งพิพากษา ยืนเหมือนเดิมยี่สิบปีสองยกยกฟ้องไปเลยสามกลับอ่ากลับอ่าพิพากษากลับสี่แก้แก้บางข้อหาเช่น จากประมาทอ่าเป็นฆ่าคนตายโดยเจตนาแล้วก็ประหารชีวิตตาพลไปหรือ แก้ว่าผิดเฉพาะพรากเด็กจำคุกแค่สิบปีหายไปสิบปี ยืนยกกลับแก้ มีสี่อย่างตาพลฟังไว้นางแตนฟังไว้จะได้ไม่ต้องมาด่าผม อย่าไปฟังพวก เอฟ ซี ยกยอปอปั้น ไม่ได้หาเลยหรอก ยกยอลุงเป็นคนเก่งลุงเป็นคนดีลุงไม่ได้ทำผิดลุงถูกใส่ร้ายอะไรต่างๆอย่าอย่าไปฟังพวกนี้ ปลาส้มเป็นคนทำให้น้องชมพู่ตายศาลไม่ได้พูดถึงเลยนะเรื่องปลาส้มเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยลืมประเด็นนี้ไปเลยไม่ต้องไปสู้หรอกไอ้ที่หมาพาไปตายอะไรเนี่ยมันไม่มีใครก็เชื่อแล้วก็ฟังแล้วฮามากกว่านะอืมหมาพาคนไปตายถ้าบอกว่าไอ้ จี พี เอส พาคนไปตายยังเชื่อขับรถแล้วตาม จี พี เอส ไปแล้วก็ตกทะเลตายก็เชื่อ อะไรที่แม่งปัญญาอ่อนแล้วเนี่ยอย่าอย่าไปอย่าไปเอาเลยในคำภาษาไม่มีเลย นะเรื่องไอ้ เอ่อหมาพาชมพู่ตายนี่ไม่มีนะ ไม่มี ตาพลฟังผมพูดนะผมเนี่ยเป็นแบบเอ่อผมให้ความรู้นะ อย่าโกรธผมนะตาพลนะ ผมก็ให้ความรู้ตรงไปตรงมาอย่าโกรธผมเลย นะนี่ผมตรงไปตรงมาแหละผมไม่ได้มีส่วนได้เสียผมก็ให้ความรู้นะ ศาลเขาไม่ได้ไม่ได้พูดเรื่องหมาพาชมพู่ตายเลยเขาบอกว่าตา ตาพลเนี่ย พาชมพู่ไปตายตาพลก็ต้องแก้ให้ได้ว่าผมไม่ได้พาครับผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำอะไรก็ว่ากันไป นะครับอืม นี่นะครับ นะ แล้วก็โทรศัพท์มีเครื่องเดียวโทรหากันเองนะเอ่อทำนองว่าตาพลกับนางแตนเนี่ยเชื่อมจิตกันได้โทรศัพท์เครื่องเดียวก็ฮัลโหล ลุงพลเหรอนี่ป้าแตนนะอ่าแล้วก็เนี่ยเนี่ยฮัลโหลลุงพลแล้วนี่ป้าแตนนะอ่าแล้วก็อ่าเมียก็ส่งให้ผัวไปจ้าแตนเหรออ่าอะไรเงี้ยเครื่องเดียวเงี้ยมันก็มันก็ตลกอ่ะ เออชมพู่หายไปแล้วนะอ่าอ่าอ่า เหรออ่าอย่างเงี้ยมันมันก็เป็นเรื่องแบบฮากิ้งอ่ะ นะศาลก็ตัดสินอย่างนั้นแสดงว่าข้อเท็จจริงในคดีเนี่ยตำรวจเนี่ยตอนที่เขาสืบสวนเนี่ยเขาไปเจอตาพล นะครับแล้วตาพลก็พูดอย่างนั้นจริงๆอ่ะศาลก็เชื่อตำรวจไม่เชื่อตาพลตาพลก็บอกว่าคิดว่าคุณจะเชื่อตำรวจหรือเชื่อตาพลเนี่ยเออ นะหรือเชื่อศาลนะตอนนี้ก็ศาลเชื่อตำรวจ อ่าพอตัดสินจำคุกตาพลถามประชาชนจะจะเชื่อใครก็ต้องเชื่อศาลเมื่อศาลตัดสินไปแล้วตาพลผิด ตาพลก็ไม่ต้องไปหาทางออกว่าเนี่ยศาลทำไมไม่เชื่อตาพล นะผมอยากจะฝากไปถึงนายชัยพลนายตาพลและนางแตนนะครับว่าศาลก็ไม่เชื่อคุณเพราะคำพูดของคุณมันไม่อยู่กับร่องกับรอย แล้วคุณก็มีวลีเด็ดน่ะ ความจริงพูดหลายครั้งไม่ต้องเหมือนกันเนี่ยคุณเลิกพูดได้แล้วเชื่อผมเถอะถ้าคุณอยากจะหลุดคดีนะเชื่อผมผมรักและห่วงห่วงใย นะครับรักและห่วงใยคุณตรงไปตรงมาเลยคุณไปไปเปิดตำรากฎหมายอะนะคำพิพากษาที่เรื่องพูดจาไม่อยู่กับร่องกับรอยเดี๋ยวผมจะมาโพสต์ที่ เฟซบุ๊ก ให้ความรู้คุณอ่ะการพูดจาไม่อยู่กับร่องกับรอยอ่ะน้ำหนักมันก็ไม่มีอ่ะ ก็เหมือนบอกว่าวันก่อนเห็น วันนี้บอกไม่เห็น วันก่อนบอกมีโทรศัพท์เครื่องเดียววันนี้บอกมีสองเครื่องอย่างเงี้ย อืม วันก่อนบอกไม่ได้ ไม่ได้ไปข่มขู่พ่อแบม แค่แค่ไปเตือนความจำว่าพ่อแบมพ่อแบมให้การตำรวจดีๆนะ ความจริงเนี่ยคุณเห็นตาพลในเวลาเจ็ดโมงเช้า คุณไปบอกตำรวจว่าเก้าโมงเช้าได้ไงไปแก้ไขสมัยอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยคุณไปออกทีวีเนี่ยพูดอย่างเงี้ยบอกว่าไปเตือนความจำตาแบมเนี่ยตาแบมเนี่ยจำผิดแล้วจริงๆเราเจอกันเจ็ดโมงเช้าเพราะตาแบมไม่ตาตาแบมเนี่ยไม่มีมือถือไอ้ไม่มีโทรศัพท์ จำคลาดเคลื่อน เนี่ยคุณต้องแก้ให้ได้ เพราะศาลบอกว่าคุณไปเตือนความจำเนี่ยไปบอกให้พยานกลับคำให้การเขาเห็นเก้าโมงคุณไปบอกให้เขาคุณไปบอกให้เขาให้การใหม่เหลือเจ็ดโมงเช้าคุณก็ต้องไปแก้ให้ได้ เพราะโดยทั่วไปเนี่ยพยานเขาจะเบิกความกี่โมงหรืออะไรเนี่ย แต่คนก็ไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวไม่ต้องไปเตือนความจำเขาหรอกการไปเตือนความจำเนี่ยเขามองว่าคุณเนี่ยไป ไปยุ่งเหยิงพยานหลักฐานให้กลับคำให้การให้เป็นประโยชน์ต่อคุณเพราะชมพู่เนี่ยมันหายตอน เก้าโมงกว่า ช่วงเวลาที่คุณที่ตาแบมเขาไปเจอคุณเนี่ย เจอตาพลที่สวนยางอ่ะ คุณถึงต้องติดคุกไง เออเพราะนั้นการที่คุณไปออกทีวีแล้วคุณบอกว่าผมไม่ได้ไปขู่ไม่ได้ไปไม่ได้ข่มขู่ตาแบมแค่ไปบอกเขาว่าตาแบมเนี่ยจำเวลาผิดเนี่ยไอ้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 คำนี้ทำให้คุณติดคุก นะครับนะคุณไม่รู้ตัวหรอก คุณก็ต้องไปอธิบายให้ศาลอุทธรณ์ว่าคุณไปเตือนความจำเขาทำไม ที่จะไปเตือนเขาทำไมพยานเขาอยากจะเบิกความผิดผิดถูกถูกอะไรก็เรื่องเขาไปพอคุณไปเตือนก็เสร็จเลยศาลก็มองเอ้าก็แสดงว่าคุณทำผิดแต่คุณถึงอยากคุณก็ต้องพยายามที่จะให้เขากลับคำให้การหรือเปล่า ในคำพิพากษาเขาเขียนไว้ชัดคุณไปดูดีๆอย่าไปหลงเชื่อไอ้พวกสภต่างๆที่มาเชียร์คุณอยู่นั่นน่ะ เอ่อลุงไม่ผิดลุงถูกใส่ร้ายอะไรเนี่ยไอ้เนี่ยพวกนี้ไม่มีประโยชน์เลยคำสรรเสริญเยินยอไม่มีประโยชน์สมัยผมเนี่ยทำคดีแตงโมนะผมโดนด่ายับ ผมไม่เคยโกรธไม่เคยฟ้องใครเลย นะครับคดีแตงโมนะใครอยากด่าอยากอะไรไปไหมผมบอกว่าคดีแตงโมมันเป็นมันมันมีพยานหลักฐานอยู่แค่ประมาทสุดท้ายมันก็คือประมาทความจริงคือความจริงมีสิ่งเดียวคือแตงโมตกเรือเพราะประมาทมันไม่มีฆาตกรรม ไม่มีฆาตปะฆาตกรรมซ่อนเงื่อนไม่มีใครมานั่งรออยู่ที่โรงแรมไม่มีคนฆ่าบนบกแล้วเอาศพไปทิ้งในแม่น้ำผมโดนด่าแต่ผมไม่ได้โกรธใครเลยนะสมัยคดีแตงโมนะเป็นคดีที่ดังพอๆกับคดีตาพลเนี่ยนะ ผมเป็นทนายความผู้เสียหายผมโดนด่ามาเจ็ดสิบเจ็ดวันผมไม่เคยโกรธใครเลยและต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ด่าผม นะครับผมกราบขอบพระคุณมันจะได้เตือนสติผมไงผมไม่ได้โกรธแล้วผมโดนด่า ไม่มีคนมาจ้างว่าความเลยคนด่าว่าผมเป็นทนายที่เข้าข้างเขาเรียกอะไรเข้าข้างแม่แตงโมทนายหิวแสง แล้วก็อะไรทนายเป็นขี้ข้าตำรวจเป็นเคนายเป็นสุนัขตำรวจ แล้วก็อะไรเป็นทนายที่ไม่หาหลักฐานแล้วก็อะไรวะ เป็นทนายที่ปิดกั้นคนอื่นที่เขาจะหาคนร้ายผมเป็นคนชั่วคนเลวผมไม่เคยโกรธนะ คือผมเข้าใจความรู้สึกของทุกคนแต่ปรากฏว่าผมเป็นผู้รับผิดชอบในคดีแตงโม ผมได้มีโอกาสได้คุยกับพยาน ได้คุยกับผู้ต้องหาในปอในเบิร์ด หลายๆคน มีโอกาสได้คุยกับพนักงานสอบสวนคุยกับตำรวจมีโอกาสได้ลงพื้นที่มีโอกาสได้คุยกับหลายๆคนที่เกี่ยวข้องในคดีได้เห็นพยานหลักฐานแล้วพยานหลักฐานมันมีเพียงว่า นะแตงโมตกเรือไปสุดท้ายแล้วมันก็เป็นแค่คดีประมาท มันไม่มีคดีฆาตกรรมฆาตกรรมซ่อนเงื่อนเอามีดมากรีดขา พยายามข่มขืนค้ายาติดยาบนเรือแล้วก็อะไรมีคนลอยที่โรงแรมฆ่าบนบกเอาศพไปทิ้งอะไรต่างมันไม่มีอ่ะมันเป็นเรื่องโกหก แต่ว่าปรากฏว่ามีคนที่เขาชักจูงจนคนเชื่อเขาก็เชื่อไปคนก็มาด่าผมทั้งๆที่ผมเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบคดีแต่ผมไม่โกรธนะถึงวันนี้สิ่งที่ผมพูดเป็นไงมันเป็นความจริงมันก็แค่คดีประมาท นะครับสิ่งที่เราโดนด่าไปก็เป็นราคาที่เราต้องจ่ายผมก็ขอบคุณทุกคนที่ด่าผมมันทำให้ผมดังมาก ตอนก่อนผมยังไม่ดังมากเลยคดีแตงโมเนี่ยพอผมโดนด่าทั้งประเทศนะใครๆก็รู้อ๋อไอเด ไอเบี้ยวไอห้อย ไอทนายสุนัขรับใช้ตำรวจไอเคนายอะไรต่าง ผมไม่ว่าอะไรด่าไปนะครับ เพราะความจริงมันคือความจริงไง พูดกี่ครั้งก็เหมือนเดิมผมก็ยืนยันแล้วเป็นเรื่องประมาท นะเพราะนั้นก็ฝาก นะตาพลนะครับความจริงมันคือความจริงความจริงมันมีสิ่งเดียวไม่เชื่อไปถามปรีชาสิความจริงก็คือปรีชาไม่ได้ซื้อหวยก็เลยแพ้คดี หมวดจรูญ ศาลตัดสินแล้วอ่ะปรีชาเขาก็ยอมรับได้แล้วเขาก็มโนไปไม่ได้ซื้อหวยเข้าใจผิดคิดว่าถูกหวยไปเชื่อแม่ค้า